สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ โดยคุณครูรัตนาลีเสริมแก้วค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนเรื่อง การผันวรรณยุกต์ นะคะ อ่าให้นักเรียนเตรียม สมุดจดไว้ก็ได้นะคะ วันนี้จะไม่มีการบ้านเพิ่มแต่คุณครูจะให้เทคนิคใหม่ๆนะคะ ที่ง่ายที่สุดนะคะ เพราะเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะยาก อ่าเดี๋ยวเรามาดู PowerPoint กันเลยนะคะ อ่าคุณครูจะทบทวนเรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะ อ่านักเรียนจำได้แล้วยังคะอักษรสูง อักษรสูงมีกี่ตัวคะ สิบเอ็ดตัวเอาเก่งมากเลยค่ะ อักษรกลางมีกี่ตัวคะ เก้าตัวนะคะนักเรียนต้องจำให้ขึ้นใจนักเรียนถึงจะผันวรรณยุกต์ได้อย่างแม่นยำนะคะ ต่อไปอักษรต่ำคู่นะคะมีสิบสี่ตัว อักษรต่ำเดียวมีสิบนะคะจำได้ไหมที่คุณครูให้เทคนิคไว้แล้วครั้งที่แล้ว ก็รวมเป็นอักษรต่ำนะคะจะมียี่สิบสี่ตัวค่ะ ทีนี้เรามาดูเทคนิคการจำนะคะ นี่นักเรียนเอาสมุด ขึ้นมาจดเลยค่ะ จดไว้ด้านหลังก็ได้นะ เผื่อว่าจดแล้วไม่เป็นระเบียบอันนี้เราจดเป็น เทคนิคการจำสั้นๆนะคะ เพื่อใช้ เราจะใช้ได้ทั้งป .สี่ ป .ห้า ป .หก เลยค่ะเพราะก็มีข้อสอบผันวรรณยุกต์อยู่เรื่อยๆนะคะ อ่า นักเรียนจะใช้สูตรเดิมก็ได้นะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งอันนี้คุณครูมีสูตรใหม่ให้ เจ๊ดูบ่อปลากับอาตีเออ จำง่ายไหมลูกอ่าแล้วก็มีดอชดาตอประตักนะคะ อักษรสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันหรือผีฝากถุงข้าวสารให้เศรษฐีฉันก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรการจำนะคะก็มีสอศาลา สอฤาษีถอฐานขอขวดเพิ่มเข้ามานะคะ อักษรต่ำคู่ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ อักษรต่ำเดียว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกทันไหมคะ นักเรียนใช้วิธีแคปหน้าจอก็ได้นะลูกนะเออ ถ้าเราจดไม่ทันหรือเปิดดู คลิปซ้ำๆก็ได้ แล้วแต่เทคนิคของเรานะคะคุณครู ขอไปเรื่องต่อไปเลยนะคะ วันนี้เรามาทบทวน อ่าครูจะทบทวนเรื่องคำเป็นคำตายนะคะ คำเป็น เรื่องนี้ก็ต้องแม่นยำนะคะแม้เราจะผันวรรณยุกต์ได้ ไม่แม่นยำนะคะถ้าเรา ยังไม่แม่นเรื่องคำเป็นคำตายนะคะ คำเป็นก็คือคำที่ผสมสระเสียงยาวในแม่กอกานะคะ เออเสียงสั้นเสียงยาวนี่นักเรียนแม่นอะไรยังคะ นักเรียนสังเกตนะคะ เสียงยาวนี่ มันเวลาเราออกเสียงใช่ไหมคะอะอาเห็นไหมคะคำว่า สระอะสั้นแต่สระอาจะ ยาวนะคะมันมีการทอดเสียงยาวออกไป อ่าเช่นมอามาดออูดูปออูปูเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นสระเสียงยาวหมดเลยในแม่กอกานะคะ อันนี้กรณีที่ไม่มีตัวสะกดค่ะนักเรียน อ่าแบบที่สองคำเป็นนะคะ คำที่ผสมกับสระอัมไอไอเอา นักเรียนสงสัยนะคะสระพวกนี้เป็นสระเกินค่ะ แต่จัดอยู่ในคำเป็นนะคะ เออบางคนว่าครูทำไมมันเป็นคำเป็น อย่าลืมนะคะเวลาเราเขียนคำว่าอัมเอาอ่างแม่อากาศมอม้าจะมีมอม้าอยู่ด้วยสังเกตไหมคะ อัมอย่างเงี้ย สังเกตไหมคะมันก็เลยทอดเสียงยาวเขาก็เลยจัดได้อยู่ในคำเป็นนะคะ อ่าต่อไปอ่าข้อที่สามนะคะที่จัดอยู่ในคำเป็นก็คือ ในกรณีที่มีตัวสะกดนะคะต้องอยู่ในมาตราหรือแม่ กงกลกลมเกยเกลนะคะเช่นคำว่าจริงคำว่ากินคำว่ากรรมคำว่าสาวคำว่าฉุยอย่างนี้นะคะ นะคะอยู่ในห้าแม่นี้ทั้งนั้นเลย ถ้ามีตัวสะกดให้นักเรียนดูที่ตัวสะกดเท่านั้นนะคะนักเรียนไม่ต้องไปดูสระเลยนะ ถ้านักเรียนเห็นตัวสะกดในห้าแม่นี้นักเรียนก็ตอบเลยว่าเป็นคำเป็นนะคะได้นะคะนักเรียนคนเก่งของครู อ่าต่อไปมาดูคำตาย คำตายนะคะหนึ่งจะต้องผสมสระเสียงสั้น เออนักเรียนสังเกตไหมในแม่กอกานะคะในมาตรากอกา สังเกตไหมคะเสียงจะสั้นๆอย่างเช่นสระเสียงสั้นเนี่ยอะอิอุเสียงเหล่านี้มันจะอยู่ในลำคอนักเรียนสังเกตไหมคะ เราจะออกเสียงยาวๆนี่ไม่ได้เลยก็เลยเรียกว่าสระเสียงสั้นนะคะ และ ในกรณีที่มีตัวสะกดนะคะนักเรียนไม่ต้องดูสระแล้วนะถ้ามีตัวสะกด ต้องอยู่ในมาตรา สามมาตรานี้เท่านั้นนะคะในแม่กกกดกบนะกกกดกบ เช่นคำว่าบทบาท บทก็อยู่ในแม่กดนะคะ เราต้องเขียนให้เป็นคำอ่านก่อนนะแล้วเราจะรู้ว่าอยู่ใน ในแม่อะไรหรือมาตราอะไร ลาบนักเรียนทราบไหมคะอยู่ในแม่อยู่ในมาตราอะไร แม่กบนะคะเมฆ อยู่ในแม่อะไรคะ เมฆ แม่กกนะเลข ก็แม่กก นักเรียนไปทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดอีกครั้งนะคะ ถ้าเราไม่แม่นยำเรื่องคำเป็นคำตายและมาตราตัวสะกด การผันวรรณยุกต์ของเราก็จะไม่แม่นยำนะคะ ครูทบทวนให้ สองเรื่องเลยนะ อ่ะลองทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องส่งเป็นการบ้านนะคะ อันนี้ให้นักเรียนตอบปากเปล่าได้เลย ให้เวลาคิด หนึ่งนาที ตัวอย่างเช่นคำว่ามาก อย่างนี้เราไม่ต้องไปดูสระอาค่ะ เราดูที่อะไรคะ ดูที่ตัวสะกดกอไก่ นักเรียนดูว่ามันเข้าเกณฑ์คำเป็นหรือคำตาย ให้ตอบสองอย่างนะคะ อันนี้ อันนี้คุณครูลองทดสอบนะคะว่านักเรียนแม่นยำเรื่องคำเป็นคำตายหรือไม่ คุณครูบอกแล้วถ้าอยู่ในกก กดกบจะเป็นคำตายนะลูกนะ ถ้าอยู่ในกงกลกลมเกยเกลก็จะเป็นคำเป็น อ่า ให้เวลาสักหนึ่งนาที ติ๊กตอก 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 อ่า นักเรียนของครูเก่งอยู่แล้วนะคะ นักเรียนเขียนตอบเลยค่ะ ว่าข้อ ข้อหนึ่ง คำเป็นหรือคำตาย ข้อสอง คำเป็นหรือคำตาย ข้อสาม ข้อหนึ่งสด ข้อสองนาที ข้อสามดวงใจ ข้อสี่ไฟดี ข้อห้าอาบ ได้ไหมนักเรียน อ่า เฉลยเลยนะ ทันไหม ภาษาไทยคิดเร็วนะ อ่าครูเฉลยเลยนะคะ มาดูซิว่าถูกกันกี่ข้อเอ่ย อ่า เฉลยค่ะ สด เนื่องจากว่ามีตัวสะกดอยู่ในแม่กดนะคะ เราก็ต้องให้เป็นคำตายนะคะ นาที สระอา ทีสระอี อันนี้เป็นเสียงยาวหมดเลย สังเกตไหมคะ เป็นสระเสียงยาว เราก็จะให้อยู่ในคำเป็นนักเรียนนะ ดวงใจ ดวงมีตัวสะกดนะคะ อยู่ในแม่กง ส่วนใจนั้น อยู่ในแม่ อยู่ในสระเกินนะคะ M I I เอา เพราะฉะนั้นเราให้เป็นคำเป็นค่ะ ไฟดี ก็สระไอนะคะ อยู่ใน M I I เอา แล้วก็ สระอีนี่เป็นสระเสียงยาว เพราะฉะนั้นเราก็ให้เป็นคำเป็นนะคะนักเรียน อาบ เราจะไปดูที่สระอาไม่ได้นะคะ ถ้ามีตัวสะกดให้ดูที่ตัวสะกดเท่านั้นนะคะ แม่กบนะคะ บอไม้ไม้แม่กบ คุณครูบอกแล้วถ้าอยู่ในแม่กกกดกบ จะต้องเป็นคำตายทันที ได้นะนักเรียนนะ นักเรียนของครูเก่งอยู่แล้วนะคะ อ่า ครูก็มาทบทวน เน้นย้ำซ้ำทวนให้เกิดความแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ทีนี้ เรามาดูรูปและเสียงวรรณยุกต์ รูปของวรรณยุกต์จะมีแค่สี่รูปนะคะ นักเรียน ก็จะมีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี คล้ายๆเลขเจ็ดตัวเลขเจ็ดไทยนะคะ ไม้จัตวา มีแค่สี่รูปนี้เท่านั้นนะคะ ไอ้ที่ขีดข้างหน้านั้นไม่ใช่นะเรียนนะ เพราะครูจะพิมพ์ไม่ได้ <laughs> ถ้าถ้ามัน ถ้ารูปวรรณยุกต์มันไม่มีอะไรเกาะอยู่ ไอ้ขีดข้างหน้าไม่นับนะลูกนะ ดูเฉพาะตัวข้างบนนะคะ จะมีแค่สี่รูปนะคะ แล้วก็ถามว่ารูปของวรรณยุกต์มีกี่รูปให้ตอบว่าสี่รูปนะคะ และเสียงของวรรณยุกต์ก็จะมี มีห้าเสียงค่ะ ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ ขอสรุปว่าวรรณยุกต์นั้นมี สี่รูปห้าเสียงค่ะนักเรียน อ่า ทีนี้ อ่า เสียงวรรณยุกต์จะมีห้าเสียงนะคะ อ่า อันนี้ตารางเทียบเสียงแบบที่ง่ายที่สุดนะคะ อันนี้เป็นตารางเทียบเสียงคำเป็นค่ะนักเรียน อ่า เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเทคนิค การตอบ ที่ง่ายนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องปวดหัวนั่งนับนิ้วเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นสูตร สำหรับคำเป็นก่อนนะ เออ คำตายนี้มันจะเป็นขั้น ที่ยากขึ้นไปอีกนิดนึง อันนี้ครูเน้นย้ำว่าเป็นคำเป็นก่อนนะคะ อักษรกลาง อ่ะนักเรียนดูอักษรกลาง กา กา ก้า กา กา อันนี้อักษรกลางคำเป็นจะผันได้ครบทุกเสียงค่ะนักเรียน เรียนสังเกตเลยนะคะ ถ้าเป็นคำเป็นนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องเป็นคำเป็น อักษรสูงคำเป็นจะผันได้แค่ สามเสียงนะนักเรียนนะ เออ ดูให้ดีนะ นักเรียนต้องจำไอ้ตารางนี้ให้แม่นยำเลย แล้วนักเรียนจะผันวรรณยุกต์ได้ไม่ว่าเขาจะ มีข้อสอบ พลิกแพลงแบบไหน นักเรียนก็จะตอบได้หมดเลยค่ะ นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับ สุดยอดวิชาการผันวรรณยุกต์นะคะ เออ นักเรียนที่ตั้งใจฟังครูเนี่ยจะตอบได้หมดเลยค่ะ อักษรสูง จะจะไม่มีเสียงสามัญนะลูกนะ ถ้าไม่มีวรรณยุกต์เนี่ยนักเรียนสังเกตนะคะคำเป็นจะเป็นเสียงจัตวาค่ะ โอ้แปลกไหมนักเรียนอ่านดูนี่นี่คำว่า ขออาขา หานักเรียนสังเกตนะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ฝา ขา ผา ฉา นักเรียนสังเกตไหมคะ พวกนี้จะเป็นเสียงจัตวาหมดเลย เขาไม่มีวรรณยุกต์นะ แต่เขาเสียงจัตวาค่ะ อันนี้ต้องจำนะคะ แต่พอมีวรรณยุกต์เอกนะคะ ขา อย่างเนี้ย อย่างในนี้นะคะ ขา วรรณยุกต์เอกเขาก็จะเสียงเอกนะคะ เขาผันได้สามเสียงนะ วรรณยุกต์โทเขาก็จะเสียงโทนะคะ ขา ขา ส่วนถ้าไม่มีวรรณยุกต์เขาจะเป็นจัตวาค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนต้องจำนะคะ จำเลยว่าอักษรสูงถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์คำเป็นนะคะ จะเป็นเสียงจัตวาเท่านั้นค่ะ และถ้ามีรูปวรรณยุกต์ใดก็จะเป็นเสียงนั้นนะคะ ถ้ามีรูปวรรณยุกต์เอกก็จะเป็นเสียงเอก ถ้ามีรูปวรรณยุกต์โทก็จะเป็นเสียงโทนะคะ สังเกตเลยนะคะ ตั้งอักษรกลางอักษรสูงเลย จดไว้สักนิดก็ได้ค่ะนักเรียนคะอ้าวเขียนว่าเทคนิคการจำการผันวรรณยุกต์แบบง่ายนะคะ อักษรสูง อักษรกลาง รูปและเสียง อักษรสูง อักษรกลาง คำเป็น รูปและเสียงตรงกันค่ะนักเรียนจดเลยค่ะ อักษรสูง อักษรกลาง วงเล็บคำเป็น รูปและเสียงตรงกันค่ะ อ่า นี่นักเรียนไม่ต้องนับนิ้วเลยนะ นักเรียนใช้สูตรลับการจำอย่างนี้นะคะ ต่อไปถ้าเป็นอักษรต่ำล่ะ อักษรต่ำคำเป็นคุณครู อ่า ดูเลยนะคะ ก็ผันได้สามเสียงเหมือนเดิม ถ้าไม่มีวรรณยุกต์จะเป็นเสียงสามัญนะคะ อักษรต่ำนะคะ เสียงเอกไม่มีนะคะ ถ้ามีรูปวรรณยุกต์เอก จะเป็นเสียงโทนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ มันจะผันขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงนะคะ อักษรต่ำนะคะ ไม่มีวรรณยุกต์เสียงสามัญ มีวรรณยุกต์เอกเสียงโท มีวรรณยุกต์โทเสียงตรีค่ะ เออ เฉพาะคำเป็นนะคะ คำตายเดี๋ยวรอก่อนนะ <laughs> มันจะยากขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวอาจจะต้องทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ ได้ไหมนักเรียน อ่า นักเรียนจดเลยนะคะ หนึ่ง อักษรสูง อักษรกลาง คำเป็นรูปและเสียงตรงกัน สอง อักษรต่ำ คำเป็น วงเล็บด้วยนะคะ คำเป็น วรรณยุกต์เอก เสียงโท วรรณยุกต์โท เสียงตรีค่ะ เออ ได้ไหมนักเรียน ถ้านักเรียนจำตรงนี้ได้แค่สองข้อนะคะ นักเรียนตอบข้อสอบได้เยอะเลยนะ ครูบอกให้ อ่า ลองทดสอบเลยนะ เดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดให้ อันนี้ตอบปากเปล่านะคะ นักเรียนไม่ต้องทำลงใน นักเรียนจะจดไว้ก็ได้ แต่ไม่ ไม่ ไม่ต้องทำเป็นการบ้านนะคะ เป็นการทบทวนนะ เออ เราก็มาเรียนแบบไม่เครียดนะคะวันนี้ อ่า แบบฝึกหัดการผันวรรณยุกต์นะคะ อ่า เช่นป่า สบายเลยใช่ไหมนักเรียน ครูบอกแล้วอักษรสูงกับกลางเนี่ย รูปวรรณยุกต์อะไรก็จะเสียงนั้น เห็นไหมคะ สังเกตไหมป่าวรรณยุกต์เอก รูปวรรณยุกต์เอก เสียงก็จะเป็นเสียงเอกนะคะ อ่า นักเรียนมาดูต่อไป ให้เวลาทำสักหนึ่งนาที ทันไหมนักเรียน <laughs> อ่าเดี๋ยวครูจะบอกข้อ สังเกตให้นะคะอ่าอย่างหนึ่ง พา อันนี้พอ พอพึ่งเนี่ยอักษรสูงนะคะแล้วก็รูปวรรณยุกต์เอกนะ บ้านอักษรกลางนะคะวรรณยุกต์โท แม่เนี่ยอักษรต่ำนะลูกนะมอมา แต่วรรณยุกต์เอกนะคะดูให้ดีนะอ่าลองทำนะคะทำด้วยตัวเองเลยไม่ต้องรอเฉลยนะ ค้านี่ก็อักษรต่ำนะคะคอควายวรรณยุกต์โท เหมือนเดิมไหมเมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วนะข้าวนี่อักษรสูงนะลูกนะ เออ แล้วก็วรรณยุกต์โทนะ ครูฟังอีกครั้งนะคะครูบอกแล้วว่าอักษรสูงอักษรกลางคำเป็นรูปและเสียงตรงกันค่ะ ได้ไหม ส่วนอักษรต่ำ วรรณยุกต์ เอกเป็นเสียงโท วรรณยุกต์โทเป็นเสียงตรีค่ะนักเรียน ได้ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ถ้านักเรียนทำได้นี่สุดยอดเลยนะคะแปลว่านักเรียนผันวรรณยุกต์ได้แล้วนะคะผ่านตัวชี้วัดการผันวรรณยุกต์เลย ได้ไหมคะอ้าวดูพร้อมกัน เฉลยเลย อ่าพา วรรณยุกต์เอกเสียงเอกเพราะเป็นอักษรสูงนะคะบ้านวรรณยุกต์โทเสียงโทโทเพราะว่าเป็นอักษรกลางนะคะส่วนแม่เนี่ยเป็นอักษรต่ำนะคะมอมา วันรูปวรรณยุกต์เอกก็จริงแต่เสียงโทนะคะ ค้าก็อักษรต่ำรูปวรรณยุกต์โทแต่ผันเป็นเสียงตรีนะคะคือผันขึ้นไปอีกเสียงหนึ่งขึ้นไปอีกเสียงหนึ่งนะคะข้าวเป็นอักษรสูง วรรณยุกต์โทก็เป็นเสียงโทค่ะ เห็นไหมคะ การผันวรรณยุกต์ อักษร คำเป็นนะคะ นักเรียนก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะนำเทคนิคของคุณครูนะคะ ไปใช้นะ แล้วก็ไม่รู้สึกกลัวในการผันวรรณยุกต์อีกต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนฟังไม่ทัน <laughs> นักเรียนก็เปิดคลิปดูซ้ำๆนะคะหมั่นทบทวนความรู้ทำรายงานนะคะทำแบบฝึกหัด คุณครูก็ขอจบเนื้อหาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ